แบมแบมหลุดปาก GOT7 อัดเพลงเตรียมคัมแบ็กอากาเซ่เตรียมกรี๊ดให้พร้อม เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาจากแฟนๆจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์สำหรับการกลับมาเยือนประเทศไทยอีกครั้งของหนุ่มแบมแบมกันพิมุกต์ ภูวกุลหนึ่งหนุ่มในสมาชิก GOT7 เพื่อฉลองวันเกิดกับครอบครัว และใช้เวลาพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ประเทศไทยค่ะ และล่าสุดค่ะหนุ่มแบมแบมได้มีการไปให้สัมภาษณ์ในรายการชื่อดังอย่างโหนกระแส ซึ่งก็มีคนดูผ่านออนไลน์มากกว่า 50,000 คนเลยทีเดียวค่ะ และการโคจรมาเจอกันอีกครั้งในรอบ 4 ปี โดยหนุ่มกรรชัยก็ได้บอกว่าแบมแบมเองก็เปลี่ยนไปจากตอนนั้นมาก ดูหนุ่มขึ้น ถึงแม้จะดูผอมลง แต่ก็ล่ำขึ้นมาก และนอกจากนี้ค่ะ คุณหนุ่มกรรชัยก็ได้มีการถามไถ่ถึงเรื่องของผลงานเพลง และเส้นทางในชีวิตกับค่ายใหม่ ซึ่งแบมแบมเองก็บอกว่ากับค่ายใหม่ไม่มีปัญหาที่จะ complain อะไรเลย ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดีมากๆ และเมื่อหนุ่มกรรชัยแย้มถามถึงโอกาส ที่จะกลับมาร่วมงานในชื่อของ GOT7 อีกครั้งบ้างไหม ทางด้านของแบมแบมเองก็พูดว่าถึงเวลาจะพูดได้แล้วว่ามีการเตรียมคัมแบ็กออกอัลบั้มร่วมกับเพื่อนๆสมาชิกในวงแน่นอน แต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะออกมาในแนวไหนจะออกมาเมื่อไหร่ ยังไงพวกเราก็ไม่ได้แตกวงกันอยู่แล้ว และก็ได้สัญญากับแฟนๆไว้แล้วว่าพวกเราจะกลับมาเร็วๆนี้ ให้แฟนๆลองไปเดากันดู แต่ยังพูดอะไรมากไม่ได้ เดี๋ยวจะโดน member คนอื่นๆดูเอาได้ และนอกจากนี้ค่ะหนุ่มแบมแบมก็ได้หลุดมาอีกแล้ว ว่าก่อนหน้าที่จะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกานั้น ได้มีการเจอกับสมาชิกทุกคนตลอดทั้งสัปดาห์ และได้มีการอัดเพลงใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งงานนี้ใครที่เป็นเหล่าอากาเซ่คงต้องเตรียมตัว แล้วก็เตรียมกรี๊ดกันให้พร้อมกับการคัมแบ็กและการกลับมาของสมาชิก GOT7 ทั้ง 7 คนในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ